สวัสดีครับ วันเสาร์นี้เป็น playlist พระเกจิพระอรหันต์ตอนที่ 41 นะครับ เป็นประวัติของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ที่ให้ท่านได้แนะนำให้ถือศีลเวลานอน แล้วก็บอกว่าพอสุดท้ายเนี่ยทำไปตื้อๆจนเกิดผล นะครับ ตามเรื่องที่เล่าแล้วเนี่ย ก็จะเกิดผล 4 ประการในชาตินี้นะครับ ต่อไปนี้ก็จะลงไปละเอียดขึ้นอีกหน่อยนะครับ ถึงอานิสงส์ของ ลาภสมาธินะครับ สมาธิเนี่ย แปลว่าตั้งใจนะครับ อย่างเวลาเราเรียนหนังสือหรือฟังอะไรหรือดู ภาพยนตร์เนี่ยเราก็ต้องมีสมาธิขั้น ขณิกะนะครับพอตั้งใจดูนะครับ เพื่อจะรับ ชมมันนะครับ ก็การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะครับ ก็สมาธิเป็นความตั้งมั่นในอารมณ์นะครับในใจ คือมีอารมณ์ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์นั้นอารมณ์หนึ่ง อารมณ์ใดอย่างเดียวโดยเฉพาะ ท่านจัดระดับของสมาธิเป็น3อย่างนะครับ คือคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธินะครับ และอัปปนาสมาธินะครับ3ข้อนี้ก็เริ่มจากคณิกะก่อนนะคณิกะสมาธิเนี่ยได้แก่สมาธิที่เกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เมื่อขณะกำลังภาวนาอยู่ อารมณ์ก็จะสนใจเฉพาะแต่คำภาวนา เช่นคำว่าพุทโธนะครับ คำว่า อรหังสัมมาคำว่า อะไรที่ใช้กันอยู่ครับ เป็นคำภาวนาหลายๆคำก็ได้นะครับ ทีนี้ เวลาที่เราภาวนาเนี่ยเราไม่ได้คิดเรื่องอื่น เพราะว่าสมาธิก็คืออารมณ์อย่างเดียวใช่ไหมครับ ไม่ได้มีอารมณ์ คิดอย่างอื่นด้วย เป็นเรื่องเรื่องเดียวอะไรเงี้ย ก็จะไม่มีอารมณ์โลภนะครับ หรืออารมณ์รักในเพศ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความแค้น ไม่มีความคิดอย่างอื่น นอกจากคำภาวนานะครับ พุทโธพุทโธเนี่ยคือมันไม่เกิดความโลภเกิดอะไรครับ ถ้าทำจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าแสดงว่าเราทำให้คนอื่นเห็นเฉยๆ ไม่ง่วงเหงาหาวนอนครับ เพราะสุดท้ายถ้ามีสมาธิความง่วงหรือถีนมิทธะเนี่ยจะถูกกำจัดนะครับ ไม่เกิดความลังเลสงสัยในผลการปฏิบัตินะครับ อันนี้ก็ต้อง ปฏิบัติให้ได้ผลเป็น ฌานไปนะครับ ไปเห็นสิ่งที่มัน ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็ถ้าไม่เคยเห็นยังไงก็ต้องถือว่าอยู่ในสิ่งที่ ไม่รู้จริงหรือสงสัยอยู่นะครับ เมื่อมีจิตสงัดจากอารมณ์ภายนอกเนี่ย แต่ก็ทรงฌานนั้นอยู่ได้ไม่นานเนี่ย ทรงได้ประเดี๋ยว ประดาวเนี่ยครับ ทรงแป๊บเดียวเนี่ย มีจิตอารมณ์เดียวแป๊บเดียว แวบเดียวนะครับ ก็ไปสนใจเรื่องอื่นที่เข้ามารบกวนแล้วนะครับ อย่างดูทีวีอยู่นะครับ มีเสียงลูกมะม่วงหล่นไปปึกตกลงพื้นก็ไปสนใจเสียงลูกมะม่วงหล่นเสียแทนนะครับ ก็ถือว่าหลุดจากสมาธิ นั่นนะครับสมาธิที่เกิด เล็กน้อยๆนะครับแล้วก็ทรงอยู่ได้ไม่นานเนี่ยเราเรียกว่าคณิกะสมาธิ อาที่ส่งที่จะส่งผล ให้เรานะครับก็คือ มันก็จะ พอจะมีความยับยั้งความรู้สึกที่เป็นโทษนะครับพออดใจไว้ได้บ้าง ถ้าใช้คาถาปัจเจกในการภาวนาเนี่ยก็จะมีผลให้มี ทางพอได้แก้จนนะครับ เมื่อถึง คราวที่จำเป็นนะครับ ก็พอเอาตัวรอดไปด้วย สำหรับในสัมปรายภพนั้นนะครับ ก็คือเวลาเราจะไปเกิดผลให้ไปเกิดยังไงครับกับการที่ทำได้สักคณิสังสมาธิบ่อยๆนะครับในชาตินี้ก็คือ จะไปเกิดได้ในสวรรค์ชั้นกามาวจร2ชั้นคือชั้น1ชั้น2นะครับจาตุมหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์นะครับ ชั้นใดชั้นหนึ่งนะครับ ระหว่าง2ชั้นนี้นะครับต่อไปเป็นสมาธิในขั้นที่2นะครับ สูงขึ้นไปอีกนิดหรือขั้นกลางนะครับเป็นอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิเป็นสมาธิที่ใกล้ ระดับฌานแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ฌานนะครับ ใกล้เฉยๆนะครับก็ขยับจากคณิกะไปอีกหน่อยคือเวลาเพิ่มขึ้นอีกหน่อยแล้วก็ ลมหายใจละเอียดไปอีกหน่อยนะครับแล้วก็ มีความลึกของ การทำสมาธิเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จริงๆแล้วคณิกะสมาธิกับอุปจารสมาธิก็ยังไม่ถือว่าเป็นสมาธิแล้วครับแต่ว่า มันอยู่ในการดำเนินไปสู่สมาธินะครับ ก็เรียกว่าเป็นขั้นต้นขั้นกลางนะครับ เราไม่ถือว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ทำปฏิบัติธรรมจริงเราก็จะไม่ถือว่ามันเป็นสมาธินะครับมันเป็นทางที่จะไปสู่สมาธิเฉยๆนะครับ ในอุปจารสมาธินี่มีความ มีปิติบ้างนะครับบางตัวนะครับมีความอิ่มเอิบชุ่มชื่นนะครับมีการเห็นภาพแปลกๆนะครับ มีแสงสว่างปรากฏนะครับพวกนี้ไม่ใช่สมาธินะครับเป็นภาพส่วนใหญ่เป็นภาพลวงนะครับข้อที่ควรสนใจคือเมื่อถึงระดับนี้อย่าไปหลงในภาพที่เห็นนะครับปล่อยละเลยให้ไปนะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับเราพยายามทำการดำเนินไปสู่สมาธิต่อไปนะครับเท่าที่จะรักษาได้ ถ้าหากเราหลงไปในภาพแสงสีที่เราเห็นในขั้นนี้นะ ก็จะ ไม่ถึงสมาธินะครับก็คือจะได้แค่ คือจริงๆศัพท์มันทำให้เราคิดว่าเป็นสมาธินะครับคณิกะสมาธิกับอุปจาระในสมาธิเนี่ยเราในทางพุทธศาสนายังไม่ถึงว่าเป็น ขั้นสมบูรณ์ของสมาธินะครับมันเป็นแค่ทางผ่านไปนะครับ แต่ถ้าเกิด พิจารณาในทางโลกเนี่ยมันก็เป็นสมาธินะครับเพราะทำให้เราทำงานให้เราเรียนหนังสือได้นะครับ มาถ้าเกิดเราไม่มีสมาธิในแบบทางโลกเนี่ยก็ จะทำการเรียนหนังสือก็ไม่สำเร็จนะครับทำงานก็กิจการงานใดก็ไม่สำเร็จนะครับ ทีนี้ อานิสงส์ในปัจจุบันของอุปจารสมาธิหรือสมาธิขั้นกลางเนี่ยก็ทำให้มีจิต เอิบอิ่มเบิกบานนะครับหน้าตาชุ่มชื่นตลอดวัน มีความอดกลั้นต่ออารมณ์ที่เข้ามายั่วเย้าได้ดีนะครับ มีความเมตตาปราณี นะครับ มันเกิดขึ้นอย่างมากเลยนะครับซึ่งสอดคล้องกับการที่เราจะ บำเพ็ญพวกพรหมวิหารสี่อะไรเนี่ยนะครับซึ่งจะทำให้ก้าวหน้าในธรรมการปฏิบัติธรรมนะครับต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะกดทับ พวกกิเลสต่างๆนะครับรักษาศีลได้นะครับ ถ้าเรา ตายไปนะครับละอัตภาพไปเนี่ยก็จะส่งผลให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นยามาชั้นที่3นะครับ ชั้นยามาเนี่ยก็เป็นชั้นที่ ไปอยู่เพื่อปฏิบัติธรรมนะครับให้ มีความก้าวหน้าในธรรมต่อไปครับผิดกับชั้นที่1ชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2 2ยังมีการใช้ชีวิตนะครับ มีการร่ายรำมีการดูละครครับ ต่อไปเป็นสมาธิชั้นที่3ชั้นสูงนะครับก็คือสมาธิจริงๆนะครับ อัปปนาสมาธิเนี่ยแนบอารมณ์นะครับ เดียวแน่นมากนะครับเป็นฌานนะครับ เมื่อขณะบริกรรมหรือภาวนาอยู่นั้นเนี่ย จะต้อง นึกถึงบทภาวนาอยู่เสมอมิได้ขาดนะครับและจะต้องตรวจสอบใคร่ครวญ สิ่งต่างๆนะครับจริงๆแล้วขั้นนี้มักจะไม่ค่อยรู้ตัวแล้วครับไม่ได้ เสียง ไม่รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกนะครับ ถ้ามีสมาธิจริงๆเนี่ย เสียงหรือสิ่งเร้าภายนอกถ้าไม่มากระทบหนักๆจริงๆก็จะไม่ทำให้หลุดออกจากสมาธินะครับ ทรงฌานได้ นานนะครับเป็นเวลานานเท่าที่กำหนดนะครับเพราะว่าในหมู่ของการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะต้อง กำหนดเวลาก่อนเข้าสมาธินะครับ ต้องฝึกอย่างนั้นนะครับถ้าจะทำ10 นาทีก็ต้องกำหนดก่อนที่จะเริ่มสมาธินะครับ ว่า10 นาทีนะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับจาก5 นาที10 นาที15 นาทีคือ ถ้าเป็นสมาธิจริงๆเนี่ย เวลาที่ออกจากสมาธิมันต้องแม่นยำด้วยนะครับ พอไม่มีเพราะว่าเสียงรบกวนหรือว่า สิ่งเร้ารบกวนไม่ได้แล้วก็จัดเป็นปฐมฌานนะครับ สมาธิไปทับกับฌานขั้นต้นแล้วนะครับคือฌานที่1แล้วก็เดี๋ยวจะพูด เรื่องฌานต่อไปในตอนต่อไปนะครับ